ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผม คิดวันนี้เราก็มาเล่นเกม มายคราฟเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์นะครับ EP สุดท้ายกันนั่นเอง ซึ่ง ESP นี้นะครับผมบอกเลยว่า เราจะทำการรีวิวตัวละครไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับ ผม โอ้ยมีตัวจะขึ้นเว้ยมีตัวจะขึ้นโอเคมาปรับไปเกมโหมดเลย มาแล้วเปลี่ยนเป็น game mode 1กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมจะไม่พิมพ์นะ ขี้เกียจพิมพ์นะครับผม โอ้ ออกไปเลยจืดจืดจืด จืดจืดจืด จืดโอ้ของผมน้อยมาก นี่มาเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับผม มาเข้ามา กด ผมรีวิวทุกตัวนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เข้ามาทำไม มาเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะตัวแรกเป็นคอยาวนะเป็นคอยาว นี่เป็นโอ้โหที่เล็กนะครับกับผสมกับแรดนั่นเอง ที่มันอยู่ในเซนไซอันนี้กีก้าครับ อันนี้เครื่องวิจัยครับผม อันนี้ คาโน่คาโน่ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยแหลก พาราเซอร์นั่นเองพาราเซตามอลนั่นเอง เป็นไดโนเสาร์อีกแล้วนะ โอ้เราดรอปได้ลูก2ตัวนั่นเอง ครับคิวด้วยนะทุกคน ตายไปเถอะ เดี๋ยวพวกมึงก็ตายกันหมดแหละ อีชุบ โอเคมาเรามาดูตัวต่อไปกันดีฝ่านะ ตัวสีเขียวแล้วต้องตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพราะถ้าไม่ได้เรียงผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เพราะบ้านผมฝนตกแล้วทุกคน มาเรามาดูตัวต่อไปกัน เดี๋ยวผมเอาผิดอ่านในเวร ไข่ตะไคร่สีเขียว เนี่ย นี่โอเคมาอันนี้น่าจะเป็น คือว่า แรปเตอร์นะไวโอซิแรปเตอร์ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวนี้ตัวจิ๋วนี่นะ ตัวเล็กมากตอนนั้นผมแทบเลี้ยงไม่ได้เลยเจ้านกตัวนี้นะครับเราก็ยังไม่ค่อยเลี้ยง เราไม่ค่อยเลี้ยงไอ้ตัวนี้เลย ผมเนี่ยใน add-on เนี่ยผมไม่ค่อยแบบ เลี้ยงสัตว์มีปีกเลยนะ แล้วแทบแบบเลี้ยงแทบไม่หมดทุกตัว ถ้าเป็นอันแบบผมโอ้โหอะไรมีเลยถ้าเป็นอันแรกนะอันช่วงแรกๆเลยอะที่ผมรู้จัก add-on เนี่ย คือแบบ มันแบบ ผมเลี้ยงครบเกือบทุกตัว แต่กูเห็นวิแววแล้วกูก็ ว่ามันน่าจะไม่หมดหรอก ใครเล่น add-on เนี่ยแล้วแบบเอาชีวิตรอดด้วยนะ แล้วแบบ สร้างครบทุกตัวครูถือว่าแบบ เก่งไปไหน โคตรเก่งนะคนที่เลี้ยงหมดครบทุกตัว ตัวนี้ก็ยัง เคยเลี้ยงอยู่ อันนี้ อ๋อกูแหลกแล้ว ตัวนี้นะ โอ้ยวาร์ปได้ด้วยตัวนี้ขี่ได้นะบางตัวมันขี่ได้บางตัวขี่ไม่ได้นะ นี่เป็นเนซีนะโอ้ข้าวเราก็เริ่มโตแล้ว อีล่อไฟฟ้า ยังแบบ นี่อ่ะ ผมยังไม่เห็นแบบมันมีสายฟ้าเลยอันนี้คอยาวสไปโน ค้างเลยฮะ กูว่ามันค้างเลยแหละ ไปที่อื่น กูว่ามันค้างเลยแหละ จริงจริงจริงมันค้าง เดี๋ยวบ้านนี้มันซีก็ได้ เอานะผมจะทำใหม่นะ 5 ที ทุกคน ผมลืมไปว่าตอนนั้นผมมาปักไว้นี่หว่า ฝ่าจะตาย นี่ตัวนี้โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีแต่ตัวเวอะไรที่กูไม่รู้จักเนี่ย ในแอคออนเนี่ยคือแบบ มีไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะ คน ผมแนะนำเลยผมจะมีลิงก์ให้นะในคลิปนี้ใครสามารถไปโหลดกันได้นะใครแบบอยากเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์ ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปผมเลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าไม่มีลิงก์ก็ขออภัยผมเบอร์หน่อย ฝนมันตกด้วยทุกคนนะ โอเค แสดง ขาวต่อ นี่โอ้โหตัวอีอย่างเนี่ย ตัวนี้ผมก็อยากเลี้ยงนะแต่ยังไม่เคยเลี้ยงสักทีนึง ตอนนี้ก็ แต่ละตัวผมไม่เคยเลี้ยงนะ เจ้าไก่ตัวเนี้ย เพราะนี่แบบผมแบบสุ่มเอาอะ สุ่มใครเอาอะ ไอเนี่ยมันมาบ่อยไอไก่ตัวเนี้ย ส่วนหลังๆนี่ไม่ค่อยมาเลยนะไอไก่ตัวเนี้ย ตัวนี้ เอซีกีก้าโอ้ย ตัวกีก้าเลยครับ อ้าวทุกคนทำไมผมทิ้งไม่ได้ทิ้งได้ละ สงสัยมือไวไปหน่อย ไข่สีขาวนะครับไวโอซิแลปเถอะ ผมก็เพิ่งรู้นะว่า นี่นะโอเค ผมก็เพิ่งรู้นะว่าไอ้เจ้าแบบสไปโนซอรัส โมซาซอดิ มันเลี้ยงได้อุ้ยนกตัวนี้ นกทุกตัวเนี่ยผมยังไม่เคยเลี้ยงเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันเลี้ยงได้นะ โอ้ขอเท้าคิวก่อน เดี๋ยว ครับ K I N N R E ตายให้หมด แล้วต่อไปก็ทำให้มันเช้าซะ เนี่ยโมซาซอเห็นไหมมันจะมีโอกาส drop ตัวลูกมันอยู่นะแล้วเราเนี่ยก็ให้ทำปลามันนะมันก็จะเลี้ยงเราได้อ๋อตัวนี้ต่อใช่ไหม ข้างบ้านเรามีตัวเนี้ย ไดโน เฮ้อ ตอนแรกๆนะที่ผมเล่นแน็กงอนนี้ผมเลี้ยงคอยาวตัวนี้แล้วตั้งชื่อว่าไดโนนะ ไดโนตาตาลาลาดัสนั่นเองนะ ถ้าใครแบบไม่ได้ดูแบบตอนนั้นน่ะคือแบบผมตั้งชื่อมั่วมากเลย ตั้งชื่อไดโนเสาร์ด้วยแล้วผมก็แบบ เดี๋ยวนี้ไม่ตั้งเลยนะเพราะผมก็ แบบว่าไดโนเสาร์ก็ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้มั้งเราไม่ได้เลี้ยงดูแล อะไรดีขนาดนั้นนะครับ เมื่อคงก็ไม่ได้ตั้งชื่อนะแต่นั้นมาเลย เฮ้ย อันนี้เราก็ต้องอันนี้สิ อุ้ยตัวนี้ เราเคยเลี้ยงแล้วตอนนั้นโลกพัง ก็ไม่ได้แล้วจ้ะ โอ้ยตัวนี้เราเคยเลี้ยงอยู่นะ แต่ก่อนนั้นเราเคยเลี้ยงไอเล็บยาวไอเล็บยาว นี่ทำไมมันมีแต่ไดโนเสาร์ไก่วะเนี่ย ไม่ได้ว่าไดโนเสาร์ที่แบบมันไก่นะหมายถึงว่าไอเนี้ยมันเป็นไก่อะ เนี่ยทุกคนมันเป็นไก่อีกแล้วอะ ทำไมมันกลายเป็นไก่อะไดโนเสาร์กูเป็นไก่เหรอ มันกำเนิดเป็นไก่เหรอ นี่ผมใส่หมวก รถออกมา อีโอ้ยหลอนจริงๆหลอนจริงๆก็โลกละลาย ลายแล้วเธอก็เธอคือคนสุดท้าย ตั้งแต่แรกที่ได้เจอ เอา เฮ้ย โอเค โอ้ถอดหัวด้วยหลอน อ่ะ ตัวต่อไปครับ ตัวอะไรเนี่ย ปั๊มลูกได้ไหม ปั๊มไม่ได้ ปั๊มลูกไม่ได้อะผมไม่ได้เล่นในคอมอะในคอมมันปั๊มลูกได้อะ โอ้แถวนี้จะมีแต่ไดโนเสาร์จิ๋ว ใครอยากได้ก็ลิงก์นะ ใครอยากได้นะ description คำอธิบายนะครับ คำอธิบายนะครับมีลิงก์นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถ เอา XO นี้ไปโหลดเล่นกันได้เลย เย้ ชิบ ว้า นี่แน่อาชีพอาชีพอาชีพ คือแบบไดโนเสาร์มันฆ่ายากนะ แล้วรู้ไหมอะไรที่เกิดขึ้นแม่งไม่มีไข่ให้เลย แม่งไม่มีไข่ให้อีกอย่างหนึ่ง ฆ่าตั้งนานได้เนื้อเอ้ยได้หนัง เด็ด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  โอเคทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วถ้าใครอยากได้ add-on ลิงก์นะครับ ลิงก์คำอธิบายนะครับ ผมมีให้อยู่นะ ท่านผู้ชมก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะ ไอ้พังฟาร์มข้าวด้วย ฟาร์มข้าวแล้วก็ดีดี โอ้เห็นไหมทุกคนผมแบบ เวลาเราจะเก็บข้าวใช่ไหมเราต้องแบบทำแบบเราจะทำแบบตามเนื้อเรื่องแบบ น้ำไม่มีนะครับ ก็อุดน้ำไปเลยครับ ใช่ไหมทุกคนนะ โอเคพังบ้านด้วยอ่ะ เข้าบ้านแบบคนดีๆเขาไม่ทำเว้ย มันเข้าบ้านแบบนี้ นี่โอ้โหทุกคน อ๋อ เฮ้ยเสกได้อยู่ครับเสกได้ด้วยอ่ะ คือแบบใครมันจะไปเก่งเท่าผมอีกแล้วอ่ะ แบบนี่ดิอันโน เป็นไงกล้องส่องทางไกลกล้องส่องทางไกล เป็นไงทุกคนเนี่ยแหละ แล้วมังกรดีเอ็นนะครับผมก็ได้ทำการเรียบร้อยโอเค แล้วก็ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งนะเนี่ยทุกคน มัน ของผมแบบมันไม่มีแบบตามแบบเอาชีวิตรอดนะ แบบเราเสกเองไม่ได้นะเราต้องใช้โปรแกรมโปรนะทุกคนมันถึงจะเห็น มันก็คือบล็อกนะบล็อกถามว่าบล็อกคือมันคือบล็อกอะไรเหรอครับท่านผู้ชมดูเองนะ อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะลืมแล้ว มันอยู่ไหนมันเป็นแร่นะทุกคน มันเป็นแร่หนึ่งนะ ที่มันอยู่ในตัว add-on นะถ้าใครยังไม่รู้นะ ถ้าเผื่อใครยังไม่รู้ อยู่ไหนวะเนี่ย จำไม่ได้แล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่แถวท้าย นี่คือแร่นะครับแร่ของใน add-on นี้นะครับนี่ ท่านผู้ชมสามารถหาได้นะแล้วก็ craft เป็นอันนี้นะ นี่โยนให้ดู เห็นไหม ทุกคนก็สามารถ craft ได้นะเวลาทุกคนแบบ เล่น add-on นี้นะครับทุกคนก็ลงเหมืองทุกคนก็อาจจะเจอแร่นี้ก็ได้นะแร่นี้ เสกไม่ได้นะทุกคนเสกได้เฉพาะเขาเรียกว่า โปรแกรมโปรนะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ แล้วเจอกันใหม่เอาชีวิตรอดไดโนเสาร์หน้า เอาชีวิตรอดไดโนเสาร์หน้าขี่ไดโนเสาร์ได้เพราะฉะนั้น ครับเจอกัน EP หน้านะ เฮ้ยเจอกันเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์ EP หน้านะ ก็คือเอาชีวิตรอดขี่ไดโนเสาร์ EP หน้านั่นแหละ โอเคแล้วเจอกัน